จ้า สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้ไร่พวงเพ็ชรนะจ๊ะ เป็น EP ที่ 2 สิพามาเบิ่งการตัดยอด ไปปลูกในไร่มันของเจ้าของนะคะเนาะ เมื่อเช้านี้ EP ที่ 1 นั่น ปลูกไปเมื่อเช้านี้ ยอดมันบ่พอ ก็เลยได้มาตัดยอดเพิ่มนะจ๊ะ พอดีเลย เพราะว่าบ่ทันได้ให้เบิ่งการตัดยอดเนาะ บัดทีนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าตัดยอด การเอายอดมันไปปลูกนั่นน่ะ เขาเฮ็ดแบบใดนะจ๊ะ ของไร่พวงเพ็ชรเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าทีมงานไร่พวงเพ็ชรเขาเอายอดกันแล้วแบบใดเนาะ ทีมงานเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ทีมงานเก่า <laughs> สวัสดีจ้า ผู้ใดสิเป็นนางเอกเนาะมื้อนี้เนาะ เอายอดแบบใดจ้าป้าปูน
เอายอดงามๆ ค่ะ จังซี่คือสิงาม
อ๋อ
ปลูกเป็นง่าย
เป็นง่าย
จ้า
ฟื้นฟูง่ายวันเถาะ
ฟื้นฟูง่าย โอ้ย พอแล้วเด้อ
พอแล้วเด้อติ
พอแล้ว พอแล้ว ป๊าด ผู้เฒ่าผู้นี้สวัสดี
คือได้หลายแถบผ้าไผ่ เอาหลายบ่รอบนี้
เอาหลายอยู่ค่ะ
งามเนาะ
จัก 3,000 บ่
3,000 มีแต่ยอดงามๆ เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย งามคือคนตัด
เออ คนตัดมีแต่คนงามๆ เนาะ
<laughs> พี่พอ <laughs> ทางพี่งามบ่ ทางพี่งามบ่ ขอเบิ่งยอดแหน่ เอาสั้นส่ำใด ยาวส่ำใด สาวแปม
นี่ล่ะ สั้นประมาณนี้
เอาใบจักใบ
จ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอาไปลิใบออกจักสองตา ค่อยจิ้มลงไป
ทำสาวว่าติ
2 เดือน
อ๋อ
ยอดไม่อ่อนไม่แก่ ยอดพอดี
โอ้ สาวแปมนี่เขาเป็นนักวิชาการ <laughs> นักชำนาญการยอด
เอายอดที่มันสวยๆ
เอายอดที่มันสวยๆ อวบ
ๆ ชูอากาศ ชูแสงแดด
ชูรับแสงแดด ยอดใดที่ขึ้นชูรับแสงแดด คือยอดที่แข็งแรง คือยอดที่แบบว่าสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์
ป๊าด ยอดพี่น้อง ยอดงามอีหลี มาเบิ่งสาวอันนี้เขาตัดกันนะ นี่คนมีดวงเนี่ยมากับคนมีดวง
มามามาเด้อยอดงาม
นี่งามเนาะ
เอาตัวชูขึ้นเด้อเนี่ย
ตัวชูขึ้น
บ่งาม
งามคักเนาะ
งามอยู่ยอด
อันนี้ลงปุ๊บเดียวเกิดปั๊บเลยเนาะประดวงเนาะ
แม่นอยู่ ยอดมันงามยอดมันตั้งขึ้น ยอดตั้งขึ้นแล้วงาม
ไร่พวงเพชรนี่พนักงานแต่ละคนนี่เขาชินชำนาญการหมดแล้วนะแบบคัดมาแบบหัวกะทิในหมู่บ้าน <laughs> เป็นงานกันหมดแล้ว คือแบบ สามารถแบบบอกได้เลย
ยอดจังซี่งาม ยอดตั้ง
โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งค่ะ ผู้หนึ่งอันหนึ่งผู้หนึ่งน่ะกลมๆเงยๆอยู่อีกคนหนึ่งน่ะ โอ้ยอดงามแต่ปะบู
งามงามงามมามามา
เนาะ คือผักบุ้งเนาะ คือผักบุ้งเลยจ้ะเนาะกินได้บ่จ้ะป้า
มา กินได้ลวกจิ้มน้ำพริก
บ่
สมัยแต่ก่อนคนโบราณ
สมัยแต่ก่อน โอ้ยเบิ่งเนี่ย ยอดงามค่ะ
สวยสวย
มันพอดีเอายอดเนาะป้าเนาะพอดีเอายอดพอดีเลย
กำลังงาม
แปลงผุ่นมันบ่เต็มเลยเอาใส่อีกว่าสิแล้วมื้อนี้สิแล้วบ่ป้า
จะเอาให้แล้วล่ะ
เอาให้แล้วล่ะ ปลูกหลายเมื่อยแล้วขี้คร้านแล้วเพิ่นว่า
พักผ่อน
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 บ่ให้คนงานพักจักเทียเขาว่า เขาอยากพัก
อยากพักแล้ว
อยากพักแล้ว
ใส่เงิน
พี่พามาเบิ่งยอดเด้อ มาที่นี่พี่น้องเอ้ยงามคัก งามงาม ตัดยอดก็ตัดประมาณ7 ใบบ่ปะดวง ประมาณ7 ใบแล้วก็รีออก 2 ใบ
เหลือสี่ใบ
อันที่ปักก็ ประมาณ5 ใบเนาะที่มันเหลืออยู่เนาะ เอากะลิใบแน่บ่ใบแน่บ่ลิบ่รอบนี่อ๋อลิแบบนี้
ลิอยู่ ประมาณ เป็นงาม
ประมาณนั้น3 มือก็ฟื้นแล้วเนาะ มันแครอทนี่ปลูกประมาณ2 เดือนกว่าๆก็เป็นหัวใหญ่ขุดได้แล้วจ้ะคันว่าบ่ย่านแมงก็ปล่อยถึง3 เดือน แต่ว่า
ยัน
ส่วนมากบ่ได้ใส่ยาก็เลยต้องเอาออกก่อน
ต้องออกก่อน
ก่อนนั้นสิกินเฮาเฮาก็ต้องกินมันก่อน
เราต้องกินมันก่อน
เฮาต้องกินมันก่อน
อย่ามันกินเฮากินมันก่อน
เฮาก็ปลูกตามธรรมชาติแบบว่า ใส่ปุ๋ยแน่หยังแน่นั่นแหละแต่ว่าหางยานี่เฮาสิบ่เน้นเนาะ
แม่นอยู่
ตัดมาเร็วๆคือตัดซ่าเถอะละทางนั้นรออยู่ทางพี่เด้อ ยอดมันหลายยอดมันงาม
ยอดมันหลาย งามพอมาบ่ได้
คันอายุบ่40ขึ้นบ่รับเด้อค่ะสวนนี่ <laughs> คนงาม แต่อายุต่ำกว่า40บ่รับ
เอา40ขึ้นบ่
เอา40ขึ้นสวมีแต่ทีมงานสว อันทางพุ้นเฮาเอาเมื่อวานเนาะ ทางพุ้นแหม 10 กว่าร่อง อันนี้เหลืออยู่ห้าหกเจ็ดร่อง เอามื้อนี้ก็พอดี ใส่ไปกระปุกแปลงนั่นเนาะ แปมเนาะ
สวยเลย
อันนี้เขาเริ่มชำนาญการแล้ว เขาฮู้งานแล้ว มาใหม่ๆ พากันปลูกแบบลุ่มๆ ดอนๆ เอาก้อนหินก้อนดินทับไว้ก็มี <laughs> รอบสองนี่บ่พลาด <laughs> บ่พลาดเนาะ
บ่พลาด รอบสองต้องดี
ฮู้วิธีแน่นึงแล้ว ใหม่ๆ ก็ลองผิดลองถูก
มาแล้ว มากับผิดแน่ถูกแน่
เรื่องสาวแปมนี่บ่ขาดงานจักมื้อ
บ่
ห้ามเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามลา
ลาแล้ว
<laughs> ไปลา
สวยสวย
บ่ให้คนงานลา พอคนหนึ่งลา คนหนึ่งก็อยากลา อาสามันสิบ่แล้วพร้อมกัน อีกคนหนึ่งมา อีกคนหนึ่งบ่ได้มา เพิ่นก็ มันก็บ่อันนี้เนาะ มันบ่ม่วนเนาะ มันก็ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก
ยอดอวบอวบ
ยอดอวบอวบ เขามาถามซื้อ ก็คือสิบ่ทันได้ให้เขาได้ดอก เพราะว่าเจ้าของปลูกบ่ทันพอเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าว รอบต่อไปอย่าฟ้าวเด้อ อีก 10 มื้อที่ตัดให้เด้อ ที่จองไว้เด้อ ตอนนี้เอาบ่ทันได้ดอกจ้ะ มันนั่นเนาะ เดี๋ยวสิเลี้ยงไว้ให้ก่อน พุ้น ประมาณจักไร่เฮือแปม ไร่นี่นะ
ไร่
2 ไร่เนาะ เอาไปจิต ประมาณจักไร่เฮือไร่นี่นะ ฮะ ไร่กว่า
เกือบทั้งสอง
เกือบสองเนาะ อันนี้ก็สิขุดประมาณต้นเดือนเมษา ผู้ใดอยากได้หัวมันแบบหวานๆ แบบว่า แบบอยากคัดไว้นะ จองมาได้เลยในเพจเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเป็นคิวเป็นคิว ตอนนี้ก็เริ่มมีมาแล้วยอดจองเนาะ ได้อยากได้แบบงามๆ คัดไว้ เดี๋ยวสิเลือกไว้ให้ตามคิวเด้อ คือแดดแท้นอบัดนี้ อันนี้พันธุ์สายพันธุ์อีหยังเนาะ มันคือบ่คือหมู่เนาะ ป้าไพ นี่ อันนี้สงสัยม่วงโอกินาวานี่ เนาะ ม่วงโอกินาวา
หลงมาต้นหนึ่งสองต้น
เนาะ บ่ต้องตัดเอาดอก แต่ว่ามันยามเฮากู้เฮาก็แยกหัวเป็นอันนี้คือกัน มันบ่คือกันอยู่แล้วเนาะ ยอดมันก็สิคล้ายกันแน่ สำหรับ EP นี้ก็ส่ำนี้กันเด้อจ้าพี่น้อง ฮ้อนแหม <laughs> อันฮ้อนคักมื้อนี้ วันที่หยังมื้อ 27 เนาะ 27 กุมภา 2565 จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อ ช่องน้องใหม่ ช่องใหม่ล่าสุด ไร่มันหวานพวงเพ็ชร EP นี้ก็ส่ำนี้แหละจ้ะ จบไปลงที่อันพี่สาวคนสวยสุดสวยนี่แหละจ้ะ สวัสดีจ้า